สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับคุณครูหญิงนะคะ วันนี้การงานอาชีพคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ พืชผักสวนครัวเรารู้จักกันไปแล้วนะคะว่ามีอะไรอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้เราจะไปต่อกันในหัวข้อของอุปกรณ์ในการปลูกกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการปลูก เราก็ต้องมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการปลูกผักกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรแล้วแต่ละอย่างมีวิธีการใช้แบบไหนค่ะ
การปลูกผักสวนครัวต้องใช้เครื่องมือเกษตรเพื่อความสะดวกในการปลูก โดยต้องใช้ให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน เครื่องมือเกษตรจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือเครื่องมือที่เกี่ยวกับงานดิน และเครื่องมือที่เกี่ยวกับงานพืช เครื่องมือที่เกี่ยวกับงานดินมีดังนี้ค่ะ 1 ก็คือจอบค่ะ จอบทำด้วยเหล็ก มีหน้าแบนกว้าง มีด้ามยาว ใช้ขุดดินและถากหญ้า หรือพรวนดินก็ได้ค่ะ 2 ก็คือเสียม เสียมเป็นเครื่องมือขุดดินที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในบรรดาเครื่องมือขุดดินทุกชนิดเลยนะคะ เสียมใช้ในการขุดหลุมและตักปุ๋ย 3. พลั่ว พลั่วมีน้ำหนักใกล้เคียงกับเสียม แต่มีใบที่กว้างและบางกว่าเสียม พลั่วใช้ตักดินและตักปุ๋ย 4. คราด คราดทำจากวัสดุที่เป็นเหล็ก ไม้ หรือพลาสติก ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งาน คราดจะใช้ในการคราดหญ้า 5. ช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกและย้ายต้นกล้า การใช้ช้อนปลูกจะช่วยให้ต้นกล้าไม่ได้รับความกระทบกระเทือน 6. ส้อมพรวน ใช้พรวนดินรอบๆต้นพืชให้ดินร่วนซุย ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้พรวนดินในดินแข็ง เพราะจะหักและงอง่าย 7. ปุ้งกี ใช้ขนย้ายดินและปุ๋ย เศษใบไม้ ใบหญ้า เครื่องมือเกี่ยวกับงานพืช 1. กรรไกรตัดหญ้า ใช้ตัดหญ้าในสนามที่มีมุมแคบ การใช้งานไม่ควรใช้มือจับใกล้โคนกรรไกรมากเกินไป เพราะมืออาจจะพลาดไปถูกคมของกรรไกรได้ และควรระมัดระวังไม่ให้ปลายกรรไกรไปถูกผู้อื่น 2. กรรไกรตัดกิ่ง ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็ก เช่น กิ่งไม้ที่แห้งไม่สมบูรณ์ เป็นโรค แมลงกัดกิน ใช้ตัดแต่งพืชที่มีใบหรือกิ่งหนาเกินไป 3. มีดดายหญ้า ใช้ดายหญ้าและฟันกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถใช้กรรไกรตัดหญ้าตัดได้ ก่อนใช้งานควรตรวจสอบว่าด้ามมีดมีความแน่นดีหรือไม่ ขณะใช้มีดไดหญ้าต้องระมัดระวังให้มาก เพราะมีดไดหญ้ามีความคม 4. สายยาง ใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ ข้อดีของการใช้สายยางรดน้ำก็คือ ต้นไม้จะได้น้ำในปริมาณที่เหมาะสม ตรงตามชนิดของต้นไม้และวัสดุปลูก 5. บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นกล้าและต้นไม้ขนาดเล็ก น้ำที่ออกจากฝักบัวจะเป็นฝอยกระจายทั่วต้นพืช ทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึง และส่วนต่างๆของพืชไม่หักง่าย การเก็บรักษาเครื่องมือเกษตร 1. ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วเช็ดด้วยผ้าแห้ง หรือความน้ำให้แห้ง 2. ทาน้ำมันกันสนิมบนเครื่องมือที่ทำจากโลหะ 3. แยกประเภทเครื่องมือแล้วจัดเก็บให้เรียบร้อย เด็กๆ เรามาสรุปเนื้อหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องมือเกี่ยวกับงานดินมีดังนี้ค่ะ จอบ เสียม พลั่ว คราด ช้อนปลูก ส้อมพรวน และปุ้งกีค่ะ เครื่องมือเกี่ยวกับงานพืช มีดังนี้ค่ะ กรรไกรตัดหญ้า กรรไกรตัดกิ่ง มีดดายหญ้า สายยาง และบัวรดน้ำค่ะ คำถามชวนคิด
กิจกรรมสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพอุปกรณ์สำหรับการทำการเกษตร นั่นก็คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับการปลูกผักนั่นเองล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆจะต้องบอกชื่ออุปกรณ์ แล้วก็วิธีการใช้งานมาให้ถูกต้องด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ 1 อุปกรณ์ที่ 2 อุปกรณ์ที่ 3 อุปกรณ์ที่ 4 และอุปกรณ์ที่ 5 เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมตกแต่งรูปภาพของตนเองให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ